สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทุกคนเนาะค่ะที่เขามารับชมกับเทปสุเดกวยสารไทยในเยอรมันค่ะพี่น้องออกขี่จักรยานเล่นหาเลาะเก็บผักเจเด่นสวัสดีครับคุณลูก
สวัสดีครับ
เออบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเห็นบ่คุณแต่กะขี่จักรยานเลาะคือเก่าค่ะเพราะว่าย่านฝนตกกะสิผู้ละมืดอึมครึมอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นก่อนบักไงแต่ว่าเขาก็ขี่จักรยานฝ่าวเก็บแล้วเขาสิมาเก็บยอดถั่วลันเตาถือฝนมาใหม่ค่ะพี่น้องน้ำทงหญ้านี่ละค่ะพุ่นทงหญ้าหมูเคยมาเก็บนี่ละค่ะนี่งวดก้อนเอาไปนี่ลวกแซ่บแซ่บยอดถั่วลันเตาป่านะคะตามทุ่งหญ้านี่แหละค่ะมันถือฝนค่ะเพิ่นถือฝนมีแต่ยอดนี่ไงพี่น้องเอ้ยละเบิ่งนี่ขาตั้งกล้องแขวนหักโอ้ยคลิปนี้จักสิเป็นสภาพใดเด้อพี่น้องเลย <laughs> แต่ก็สิทยอยเก็บไปเบิ่งค่ะนี่ยอดถั่วยอดถั่วลันเตาอั่นปลาเนาะค่ะเพิ่นถือฝนพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดงามๆใหญ่ๆเก็บไปไว้ถ่าลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะที่จักรยานทั้งอยากออกหาเก็บผักทั้งฝนย่านฝนตกจ้านี่เพิ่นถือฝนไม่ไหมงวดที่แล้วมาเก็บนี่เพิ่นบ่ทันถือฝนปานใดเนาะค่ะเพิ่นยังแห้งอยู่แต่อันนี้ถือฝนไม่ไหมนี่อืมอ่อนอ้วนรั่วเลยอ่อนดีดีนี่เนาะจ้ะยอดถั่วลันเตาขาตั้งกล้องหักพี่น้องเอ้ย <laughs> สร้างตัวเอามือจับก็ได้ค่ะเก็บลูกเก็บเอายอดอย่างนี้นะนี่เออเอาวางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้นเออเก็บค้นหน่อยก็เอาตะกร้ามาให้แม่สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อืมเอาเอาตั้งไว้ตรงนั้นแหละนี่นะจ๊ะเขาเจ้าปลูกหญ้าแสดงว่าเม็ดปีที่แล้วหรือว่าเพิ่นว่านผสมหญ้าเขากับบ่ฮู้เนาะค่ะหรือว่าเพิ่นเกิดเองเขากับบ่ฮู้ค่ะแต่ว่าสุปีบ่มีเด้อค่ะมีปีนี้ละมีอะพี่น้องยอดถั่วลันเตานี่เอาแดดส่องจักหน่อยแล้วจิเด่นอุ้ยเพิ่นถือฝนเพิ่นถือฝนมีแต่ยอดงามๆพุ่นฝนตกทั้งอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้องฝนตกทั้งอาทิตย์เดี๋ยวหญ้ายาวเพิ่นก็ใส่เครื่องตัดไถถิ่มเนาะค่ะไปถ้าไปเลี้ยงเอ่อเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเพิ่นหมู่เพิ่นเฮ็ดอั่นเพิ่นก็เช้าไรเช้านางสินะหมู่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ว่าซั่นเถาะเดี๋ยวเพิ่นตัดออกนี่เพิ่นใส่เครื่องตัดนี่ก็แปลนเออเติดแต่หญ้ายาวจักหน่อยเพิ่นก็สิปั้นหญ้าไปถ่าให้งัวให้หยังเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยง ฝนตกถึงฝนใหม่ๆกำลังงามเลย คุณค่ะ ยอดถั่วลันเตา แสงแดดออกมาจักหน่อยก็ดี เด็ดเอาแต่หย่อนสีมันเนาะค่ะ อืม ถือฝนแล้วยอดอวบดีดี คนมาหาอยู่หากินอยู่ต่างแดน <laughs> จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยออกไปหาเก็บผักมันก็ม่วนมีชีวิตชีวาไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งสะเดาอั่นข้างทางรถไฟเนาะจ้ะ นี่ห้อยรถเพิ่น ห้อยรถเพิ่นไถเวลาเพิ่นใส่อั่น ขี่งัวขี่หยังเนาะ ถือฝนมีแต่หย่อนงามๆ ว่าสิบ่เก็บกะ ทางผ่านเนาะจ้ะ เห็นมันงามคนมักกินผักก็อดบ่ได้พี่น้อง คือว่าล่ะจ้ะ ไปลวกกับน้ำพริกกะปิงวดที่แล้วคือคือแซ่บแท้ซั่นดอกว่า กินข้าวเที่ยงกับพัดเจเดนขี้ออกมาเลย ย่านฝนตกครับ โอเค โอเค ถ้าเบิ่งปีนี้เฮ็ดสิออกดีบ่เด้อพี่น้องเอ้ย คันเข้าหน้าเฮ็ดถ้าเบิ่งปีที่แล้วเฮ็ดออกยากยาก เฮ็ดออกบ่อันบ่ดีเลยปีที่แล้ว ขี้ไล่อีหลีบ่ได้กินเห็ดเลยปีที่แล้ว ไป ไปต่อจักรยานอยู่ไหน ผักติ้วผักหยังก็แก้ไว้เบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ผักติ้วฝรั่งน่ะ ช่วงนี้ก็สิมีตำลึงฝรั่ง ทางเอเรียข่อยอยู่นี่เนาะ ทางพื้นที่ข่อยอยู่นี่ก็สิมีตำลึงฝรั่งตำลึงป่า ยอดถั่วลันเตา โอ้ยฟังผีมางามสิเจเดนมีแต่ยอดอบอวบ แหม ยอดตำลึงป่ายอดสะเดาช่วงนี้กำลังออก ถือฝนอยู่มีแต่ยอดอวบ ไปค่ะ ไป ขาตั้งกล้องคือสิได้ถอยไหมล่ะพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องห่างค่ะ มันอันหัก นี่พี่น้อง ยอดตำลึงฝรั่งหรือยอดโฮปเนาะค่ะ นี่ ยอดงามๆอันนี้ข้างทางรถไฟเด้อค่ะนี่ ยอดตำลึงฝรั่งป่าค่ะ
แม่ รอก่อน
สุดท้าย กำลังขึ้นเลยเพีย เพียเครือมันน่ะ เคี้ยมันเพียเพียเครือเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องอื้อยอดนี่ละเบิ่ง ละเบิ่งพี่น้องยอดนี่ นี่ นี่ ยอดอวบๆทางนี้ด้วยลูกนี่นี่ ขากทางรถไฟจ้ะ เถิงอันนั้น ยอดอันนี้น้ำได้พี่น้องยอดตำลึงฝรั่งค่ะยอดตำลึงฝรั่งปลาเนาะค่ะ นี่ อันนี้ยอดโฮปเนาะค่ะ เสร็จแล้วเขาสิเอาได้บ่เคี้ยมันถุนขึ้นไปผุนเคี้ย เสร็จละ เห็นอยู่นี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 ่ นี่ ข้างทางรถไฟค่ะขี่จักรยานผ่านเนาะค่ะมันสิออกสู่ปีแล้วค่ะนี่ เป็นเครือขึ้นอยู่ นี่ นี่จ้ะพี่น้องนี่เคลียร์เพิ่นเนาะค่ะ โอ้ยยอดนี้หัก นี่จ้ะนี่ ถือฝนนี่โอ้ยงามขนาดค่ะ ถือฝนไม่ไหมนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ พี่ เออ ลองน้ำหยอดนี่ค่ะ ถือ
แม่
มาถือ
แม่รอคนไทยอันนี้ก่อน
ดอกหยอดยังไงได้ค่ะนี่ อืม
Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf,
มันเป็นเครืออยู่เนาะค่ะ
dreizehn, vierzehn, sechzehn, dreizehn, In der Hafen.
นี่พี่น้อง อุ้ยตำลึงฝรั่งกับคักพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยค่ะนี่ อ่อนๆเนาะถือฝนอือ เพิ่นถือฝนเพิ่นเหลืองงามค่ะ นี่นะจ๊ะ พี่ อืม เดี๋ยวเก็บหยอดตำลึงฝรั่งน้ำ
Mama.
ข้างทางรถไฟค่ะ โอ้ยเกี่ยวกันอยู่แล้วบังเจเด่นเอ้ยพี่ นี่ค่ะ อันนี้สายพันธุ์แดงอันนี้สายพันธุ์ขาวเนาะค่ะนี่ ยอดยาวๆอวบๆเลยพุ่นเคี้ยมันขึ้นไปเบิดค่ะพุ่น มึงไหนเพิ่นเคยขึ้นเป็นเครือเป็นหยังเพิ่นก็สิขึ้นไปเนาะค่ะ ยอดนี้ก็บ่อวบปานใดนี่ นี่พี่น้องพี่มองนี่เห็นหลายค่ะนี่ เห็นชัดปะค่ะ โอ้ยยอดนี่แม่เจเด่นแล้วมั้งพุ่น นี่มั้งพี่น้อง อือ สองยอด พี่ โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยผดถือฝนเสียแล้ว
No.
เห็นไหมจ้ะ อีกยอดหนึ่ง ตึ๊บ นี่โอ้ นี่ค่ะ หาเก็บผักป่าข้างทาง โอ้ยยอดนี่แล้วพี่น้องขึ้นเคี้ยวโอ้ย กรอบกรอบด้วยค่ะ ยอดเพิ่นพี่ นี่นะคะ
นะซิมเป็นเละเป็นเละก่อน
ยอดหู นี่
แม่ชิมอันนี้ก่อน
อาชิม ดูแลไปเลย
มาซิม
มันเปรี้ยว
ไม่มัน
มันยังไม่แก่เท่าไหร่ นี่ยอดหนึ่งนี่หนูไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้ยฝนลงเม็ดแล้ว เปรี้ยวไหม ผุดเคี้ยผุดขึ้นน้ำต้นไม้ผุดพี่น้อง นี่